สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมา บอกวิธีดูราคาเหรียญ มูลค่าเหรียญแต่ละเหรียญนะครับ ใน Bitkub Chain นะครับ ก็เป็นเหรียญพวก Moonkub นะครับ หรือเหรียญหลายๆเหรียญนะครับที่อยู่ใน Bitkub Chain นะครับ ก็เป็นเหรียญพวก MBK MKB นะครับเนี่ยครับ พวก MVP ก็เนี่ยครับเหรียญที่ขึ้นมานะครับ หลายๆเหรียญนะครับ เหรียญ TUK นะครับเหรียญ GR GDR อย่างเงี้ยครับดูมูลค่าเหรียญ ว่ายังไงนะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้เข้าไปเบราว์เซอร์เนี่ยครับ ให้เข้าไปเบราว์เซอร์แล้วก็ให้ไปกดลิงก์ที่ผมแปะไว้นะครับ แปะไว้ใต้คลิปนะครับ กด Copy แล้วก็มาวางในเบราว์เซอร์เลยครับ พอวางเสร็จแล้วก็มันก็จะขึ้นมาเลยครับเนี่ย ครับมันก็จะเข้าเว็บนะครับครับ นะครับตามนี้เลยครับ จากนั้นเราก็ไปเลือกเหรียญนะครับว่ามันมีมูลค่าเหรียญท่าน แต่ละเหรียญว่ามันมีกราฟให้ด้วยนะครับ เนี่ยถือว่าผมจะดูเหรียญ MKB นะครับ เนี่ยผมก็เลือกเหรียญ MKB จากนั้นราคาเหรียญก็อยู่เนี่ยครับ อยู่ตัวสีแดงเนี่ยครับ 0.000053 ดอลลาร์นะครับ ก็เลื่อนมาดูก็จะเห็นกราฟนะครับนี่ครับ นี่ก็เป็นการดูเหรียญนะครับว่าเวลาเราไป swap เหรียญ แล้วราคาเหรียญอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ จะดูเหรียญไหนก็เข้ามาเว็บนี้เลยนะครับผม นะครับสมมติว่าผมก็ไป swap เหรียญ MKB ไว้นะครับ นี่ฮะแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งผมก็ ตอนแรกเคยไป swap MVP ไว้อยู่ ก็ไป swap เหรียญ GDR ด้วยครับ ตอนนี้เหรียญ GDR ก็วันนี้ก็ลดลง 4.3% นะครับราคาเหรียญก็ 0.00043 USD นะครับ เนี่ยครับเลื่อนลงมาโอ้วันนี้ เหรียญตกราคามานะครับ ก็ เป็นกราฟนะครับเป็นกราฟก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็เราก็สามารถ connect wallet ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ เว็บ Food Court ที่เรา ใช้ swap เหรียญ MKB นะครับเขาได้ปิดบริการนะครับ ตอนนี้เข้าไปต้องเข้าไปเว็บใหม่นะครับ เพื่อที่จะ ดึงเหรียญ KUB คืนนะครับ หรือว่าใช้เว็บนี้แทนนะครับ แทนเหรียญ Food Court นะครับ เว็บ Food Court นะครับ โอเคนะครับ ดูกราฟนะครับ ก็มีทุกเหรียญเลยนะครับ เนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้นะครับกราฟ เนี่ยก็เลื่อนมาจะดูเหรียญอะไรนะครับ มีหมดนะครับ เหรียญ TUK นะครับ เหรียญเคเค้ก หลายเหรียญครับ เข้าไปดูได้เลยนะครับ ราคาเหรียญนะครับ ราคาเหรียญนี้โอเค MVP นะครับ ผมจะไปดู วันนี้ก็ลด 0.1% นะครับเอ้ย0.1ลบติดลบ 1.30% นะครับ ก็มีขึ้นมีลงนะครับ ราคาเหรียญก็เหมือนการไป เทรดนะครับ การ swap ที่ผมดูนะ ครับ ก็เข้าไปในเว็บที่ผมแปะไว้นะครับนี่ครับ แล้วก็ กลับไปวางในเบราว์เซอร์นะครับ โอเค นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ รับชมนะครับ นี่คือเป็นการวิธีดู ราคาเหรียญนะครับ ราคาเหรียญที่เราไป swap นะครับ ก็หลายๆเหรียญนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ